พระพุทธเจ้าทรงตำหนิพระภิกษุผู้รับและยินดีในเงินทองอย่างรุนแรง ถึงขั้นตรัสว่าไม่ใช่สมณะเชื้อสายศากยบุตร เพราะเงินทองเป็นสิ่งไม่เหมาะแก่สมณะ ผู้ยินดีในเงินทองย่อมเท่ากับยินดีในกามคุณห้า และจะเศร้าหมองไม่สง่างาม เช่นเดียวกับที่พระพุทธองค์เปรียบเครื่องเศร้าหมองของพระจันทร์และพระอาทิตย์สี่ประการ หนึ่ง หมอก สอง น้ำค้าง สาม ละอองควัน สี่ อสุรินทราหู พระภิกษุก็มีเครื่องเศร้าหมองสี่อย่างเช่นกัน ได้แก่ หนึ่ง ดื่มสุราเมรัย สอง เสพเมถุน สาม ยินดีเงินทอง และ สี่ เลี้ยงชีพโดยมิจฉาชีพ ทำเดรัจฉานวิชา ในพระวินัยปิฎก มหาวรรค ภาคหนึ่ง พระองค์บัญญัติห้ามภิกษุรับหรือยินดีทองและเงินโดยเด็ดขาด จัดเป็นอาบัติ นิสสัคคิยปาจิตตี ต้องสละสิ่งนั้นและปลงอาบัติ การรับถือว่าผิดทันที ไม่ว่ามีเจตนาใช้เองหรือไม่ เหตุผลคือเพื่อให้พระดำรงชีพด้วยปัจจัยสี่จากศรัทธาญาติโยม ไม่ข้องเกี่ยวการค้าขายหรือสะสมทรัพย์ ในกรณีจำเป็นอาจใช้ไวยาวัจกรเป็นผู้จัดการแทนพระ แต่หากรับตรงโดยไม่ผ่านไวยาวัจกร ถือว่าผิดวินัย พระผู้บวชแล้วจึงควรประพฤติวัตรตามธรรมวินัย ไม่ยึดติดเงินทอง เพราะเป็นเหตุให้จิตเศร้าหมอง เมื่อพระมีเงินมาก ความคิดแบบสมณวิสัยก็ค่อยๆเลือนหมดไป ความคิดแบบโยมก็เข้ามาแทนที่ อยากจะได้อยากมีเหมือนกับโยม เห็นบ้านโยมสวย โยมมีรถเบนซ์ โยมเรียนจบระดับปริญญา มียศตำแหน่งเป็นต้น พระก็มีสิ่งนั้นๆเหมือนกับโยมทุกอย่าง บางอย่างอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะเดี๋ยวนี้พระก็มียศ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีกว่า ตรงที่ใครๆก็ต้องเคารพกราบไหว้บูชา พระพุทธองค์ยังทรงตำหนิติเตียนพระภิกษุผู้รับเงินทอง ยินดีในเงินทองอย่างรุนแรง ถึงขั้นกับว่าไม่ใช่สมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเลยทีเดียว ดังพระพุทธองค์ตรัสกับนายบ้านชื่อมณีจูลกะว่า ดูก่อนนายบ้าน ทองเงินไม่เหมาะไม่ควรแก่สมณะเชื้อสายศากยบุตร สมณะเชื้อสายศากยบุตรไม่ยินดีทองและเงิน ไม่รับทองและเงิน ว่างทิ้งเสียแล้วจากแก้วมณีและทอง เป็นผู้ปราศจากทองและเงิน ทองและเงินนั้นสมควรแก่ผู้ใด กามคุณทั้งห้าก็สมควรแก่ผู้นั้น ดังนั้นแล้ว กามคุณทั้งห้าสมควรแก่ผู้ใด เธอจงจำผู้นั้นไว้ได้เลย ว่าไม่ใช่สมณะเชื้อสายพระศากยบุตร เราจะกล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ต้องการหญ้าจึงแสวงหาหญ้า ผู้ต้องการไม้จึงแสวงหาไม้ ผู้ต้องการเกวียนจึงแสวงหาเกวียน ผู้ต้องการบุรุษจึงแสวงหาบุรุษ แต่เราไม่กล่าวโดยปริยายใดๆว่า สมณะจะพึงยินดีซึ่งการแสวงหาทองและเงินเลย พุทธวจนะบัญญัติวินัย อันหนึ่ง ภิกษุใดรับเองก็ดี ให้คนอื่นรับไว้ให้ก็ดี ซึ่งทองและเงิน หรือยินดีทองและเงินที่เขาเก็บไว้ให้ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี พุทธศาสนิก